อัปเดตข้อมูลข่าวสาร ข่าวดีครับพี่น้อง กระทรวงพาณิชย์เคาะแล้ว เริ่มจ่าย สิบหก พฤศจิกายน หกสาม นี้ รับสูงสุดครัวเรือนละ สี่หมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบหก บาท สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาทุกท่าน พบกับกับผมทิดเกียรติ พาม่วน มื้อนี้ก็มาพร้อมกับสาระข่าวสารและสิทธิประโยชน์ต่างๆของพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาคือเก่าครับ พี่น้องครับคลิปนี้เจอกันในช่วงบ่ายๆของวันอังคารที่สิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสาม กับผมก็มีข้อมูลเนื้อหาข่าวมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับของพ่อพี่น้องนะครับเพราะว่าตอนนี้กระทรวงพาณิชย์เพิ่นได้เคาะแล้วสำหรับส่วนต่างนะครับโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ ซึ่งข้าวหอมมะลินะครับพี่น้องได้รับเงินชดเชยสูงสุด สี่หมื่น กว่าบาท ธกส.เริ่มจ่ายนะครับ สิบหก พฤศจิกายน หกสาม นี้ กระทรวงพาณิชย์ขอจ่ายส่วนต่างประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวงวดที่หนึ่งปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ จ่ายหาชนิดรวดนะครับหลังราคาข้าวเปลือกปรับตัวลดลงต่ำกว่าราคาประกัน เผยข้าวเปลือกหอมมะลิได้รับเงินชดเชยสูงสุดพร้อมแจ้งสาเหตุข้าวราคาตกมาจากผลผลิตเริ่มออกสู่ตลาดการบริโภคในประเทศลดลงหลังบ่มีนักท่องเที่ยวและข้าวไทยครับแพงกว่าคู่แข่งเร่งใช้มาตรการเสริมดันราคาดึงผลผลิตส่วนเกินเข้าเก็บสต็อกเป้าหมายเจ็ดล้านตัน ผู้สื่อข่าวครับรายงานจากกระทรวงพาณิชย์ว่าเมื่อวันที่เก้าพฤศจิกายนหกสามที่ผ่านมาครับ นายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมรองอธิบดีรักษาราชการแทนอธิบดีกรมการค้าภายในในฐานะประธานคณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวได้พิจารณาราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงและการชดเชยส่วนต่างสำหรับราคาตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ รอบที่หนึ่งงวดที่หนึ่ง โดยมีมติจ่ายเงินส่วนต่างให้กับเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ ที่ระบุว่าคาดว่าจะเก็บเกี่ยวระหว่างวันที่แปดพฤศจิกายนหกสามจำนวนกว่าห้าชนิดคือข้าวเปลือกหอมมะลิข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ข้าวเปลือกเจ้าข้าวเปลือกหอมปทุมธานีและข้าวเปลือกเหนียว เพราะทุกชนิดมีราคาต่ำกว่าราคาที่ประกันรายได้นะครับ ทั้งนี้ครับโครงการประกันรายได้ได้ประกันราคาข้าวเปลือกห้าชนิดนะครับโดยข้าวเปลือกหอมมะลิประกันไว้ที่ตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทบ่เกินสิบสี่ตันต่อครัวเรือนข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ประกันไว้ที่ตันละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทบ่เกินสิบหกตัน ข้าวเปลือกเจ้านะครับประกันไว้ที่ตันละ หนึ่งหมื่น บาทบ่เกินสามสิบตันข้าวเปลือกหอมปทุมธานีประกันไว้ที่ตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทบ่เกินยี่สิบห้าตันข้าวเปลือกเหนียวครับประกันไว้ที่ราคาตันละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทบ่เกินสิบหกตัน สำหรับการพิจารณาราคาตลาดปัจจุบันนะครับหรือว่าราคาแกนกลางอ้างอิงราคาข้าวเปลือกหอมมะลิอยู่ที่ตันละ หนึ่งหมื่นสองพันแปดสิบแปดจุดแปดสาม บาทมีส่วนต่างที่ต้องจ่ายตันละ สองพันเก้าร้อยสิบเอ็ดจุดหนึ่งเจ็ด บาท ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ ราคาแกนกลางอ้างอิงตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสองจุดห้าห้า บาทมีส่วนต่างที่พี่น้องชาวนาเขาจะได้รับตันละ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดจุดสี่ห้า บาท ข้าวเปลือกเจ้าครับราคาแกนกลางอ้างอิงตันละ แปดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดหกสี่ บาทมีส่วนต่างที่พี่น้องเฮาสิได้รับตันละ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสองจุดสามหก บาท ข้าวเปลือกของปทุมธานีครับราคาแกนกลางอ้างอิงตันละ เก้าพันเก้าร้อยสามสิบสามจุดศูนย์สี่ บาทมีส่วนต่างที่พี่น้องชาวนาเฮาจะได้รับตันละ หนึ่งพันหกสิบหกจุดเก้าหก บาทและข้าวเปลือกเหนียวครับราคากลางอ้างอิงตันละ เก้าพันเก้าร้อยสิบห้าจุดหกหก บาทมีส่วนต่างที่พี่น้องชาวนาเฮาจะได้รับตันละ สองพันแปดสิบสี่จุดสามสี่ บาท โดยพี่น้องเกษตรกรครับจะได้รับเงินชดเชยส่วนต่างสำหรับงวดที่หนึ่งก็มีดังนี้ข้าวเปลือกหอมมะลิครับรับสูงสุดครัวเรือนละ สี่หมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบหกจุดสามแปด บาท ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่รับสูงสุดครัวเรือนละ สามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าจุดสอง บาท ข้าวเปลือกเจ้าครับรับสูงสุด สามหมื่นหกพันหกร้อยเจ็ดสิบจุดแปด บาท ข้าวเปลือกของปทุมธานีครับรับสูงสุด สองหมื่นหกพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทและข้าวเปลือกเหนียวครับรับสูงสุด สามหมื่นสามพันสามร้อยสี่สิบเก้าจุดสี่สี่ บาท โดยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรครับหรือว่าธกสจะจ่ายเงินเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรในมือแรกครับสิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ส่วนสาเหตุที่ทำให้ราคาข้าวปรับตัวลดลงครับพี่น้องครับเนื่องจากผลผลิตข้าวนาปีออกสู่ตลาดเพิ่มขึ้นการบริโภคในประเทศลดลงจากการบ่มีนักท่องเที่ยวเพราะได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า การส่งออกปรับตัวลดลงจากการที่ราคาข้าวไทยครับสูงกว่าคู่แข่งเพราะเงินบาทแข็งค่าทำให้ผู้ซื้อครับหันไปซื้อข้าวจากประเทศอื่นแทน จังใดก็ตามครับล่าสุดกระทรวงพาณิชย์ได้เร่งผลักดันใส่มาตรการเสริมเพื่อชะลอผลผลิตข้าวออกสู่ตลาดโดยจะจูงใจให้เกษตรกรสหกรณ์สถาบันเกษตรกรรวมถึงผู้ประกอบการค้าข้าวทั่วไปเก็บสต็อกเพื่อเป็นการสร้างเสถียรภาพนะครับราคาตลาดโดยมีเป้าหมายเจ็ดล้านตันข้าวเปลือกผ่านโครงการนะครับสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกหน้าปีให้ค่าฝากเก็บตันละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเป้าหมาย หนึ่งจุดห้า ล้านตัน และอีกโครงการครับโครงการชดเชยดอกเบี้ยให้ผู้ประกอบการค้าข้าวในการเก็บสต็อกชดเชยดอกเบี้ยให้ผู้ประกอบการนะครับร้อยละสามเป้าหมายสี่ล้านตัน และนี่ก็เป็นข้อมูลข่าวสารล่าสุดครับจากกระทรวงพาณิชย์นะครับที่เพิ่นได้เคาะแล้วสำหรับโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวงวดที่หนึ่งนะครับของปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ พี่น้องมีข้าวหอมมะลิครับรับสูงสุดครัวเรือนละ สี่หมื่น กว่าบาทนะครับหากพี่น้องมีข้าวถึงสิบสี่ตันนะครับ พี่น้องครับ สิบหก พฤศจิกายน หกสาม นี้นะครับ ทางธกสก็จะเริ่มทยอยโอนจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับ โอนเข้าบัญชีโดยตรงนะครับ พี่น้องก็อย่าลืมนะครับสำหรับโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวอย่าลืมเช็คยอดเงินเช็คบัญชีของท่านนะครับ จังใดจังใดก็ขอแสดงความดีใจกับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนานำนะครับ โดยเฉพาะพี่น้องชาวนานะครับ ที่ตอนนี้ได้เก็บเกี่ยวข้าวแล้ว และได้รับเงินชดเชยส่วนต่างจากทางรัฐบาลนะครับ สิบหก พฤศจิกายน หกสาม นี้ ก็สำหรับพี่น้องนะครับได้เข้ามาเบิ่งคลิปนี้แล้วแต่เห็นว่ามีประโยชน์แก่ท่านก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกับผมผู้ทำคลิปนี้เด้อครับเด้อเพื่อผมมีข้อมูลข่าวสารใหม่ๆกับผมก็จะฝากนำข้อมูลข่าวสารนั้นมาแจ้งและบอกกล่าวพี่น้องอีกคือเก่า พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้แล้วกับผมทิดเกียรติ พาม่วนก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ